สวัสดีครับวันนี้พามาที่ร้านตามสั่งลุงอ๊อดนะครับที่ บี ที เอส บางหว้ามาดูซิว่าคุณลุงทำกะเพราหมูกรอบยังไงให้อร่อยนะครับเริ่มจากคุณลุงหั่นหมูกรอบไว้ก่อนนะครับเสร็จแล้วก็นำน้ำมันตั้งกระทะคุณลุงเตรียมผักไว้ก็คือ ข้าวโพดอ่อนพริกชี้ฟ้าแล้วก็ถั่วฝักยาวหั่นไว้นะครับเสร็จแล้วคุณลุงก็จะใส่หมูกรอบลงไปนะครับเนี่ยนะฮะเสร็จแล้วก็ตามด้วยผักและเครื่องปรุงนะครับมีน้ำตาลผงชูรสแล้วก็รสดีนะครับ คุณลุงก็จะใส่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ผัดให้เข้ากัน ก็ไม่มีอะไรมากครับคุณลุงไม่ได้ใส่ซอส ไม่ได้ใส่ซีอิ๊วนะครับ เสร็จแล้วคุณลุงก็เตรียมข้าวอันนี้เตรียมสำหรับที่จะขายให้ลูกค้าเป็นกล่องนะครับ ก็จะเป็นใส่กล่องแล้วก็ราดข้าวลงไปแล้วก็ จะจะมีไข่ดาวด้วยนะครับ สังเกตว่าคุณลุงไม่ได้ใช้เครื่องปรุงอะไรเยอะนะครับระหว่างนี้เนี่ยคุณลุงยังไม่ได้ใส่พริกใช่ไหมครับตอนนี้นะครับคุณลุงจะใส่พริกทีหลังนะครับ เนี่ยนะครับคุณลุงใส่พริกลงไปหนึ่งช้อนนะครับเป็นพริกที่ตำแล้วนะครับ แล้วก็ตามด้วยใบกระเพรานะครับเข้าไปสุดท้ายเลยแล้วก็ผัดให้เข้ากันครับ เนี่ยครับดูแล้วน่ากินมากนะครับคุณลุงมีฝีมือมากเลย เสร็จแล้วก็จะตัก ที่ผัดเนี่ยราดไปบนข้าวในกล่องที่ลูกค้าสั่งนะครับ ลูกค้าคนนี้เขาสั่งไข่ดาวด้วยนะครับ คุณลุงก็ต้องเปลี่ยนกระทะละ นี่ครับ กล่องนี้ราคาห้าสิบบาทนะครับ เป็นหมูกรอบที่อร่อยมาก รสชาติเข้มข้นจัดจ้านนะครับ ถ้าใครชอบเผ็ดก็โอเคแต่ถ้าไม่ชอบก็บอกคุณลุงได้นะครับให้ลดพริกลง มีชาวญี่ปุ่นมาทานนะครับชาวจีนชาวญี่ปุ่นที่อาศัยอยู่แถวนี้ มาทานบอกให้คุณลุงทำรสอ่อนๆนะครับใส่พริกน้อยหน่อยเขาก็ทานได้นะครับ นี่นะครับกล่องนี้ห้าสิบบาทนะครับถ้ามีไข่ดาวด้วยก็เป็นหกสิบบาทนะครับเพิ่ม ไข่ดาวสิบบาทนะครับ นี่ครับเป็นอาหารริมทางที่ราคาไม่แพงนะครับรสชาติอร่อยคุณลุงทำสะอาดแล้วก็มีฝีมือดีครับ ลูกค้ามีทั้งคนไทยแล้วก็คนจีนคนญี่ปุ่นที่อาศัยอยู่แถวนี้นะครับ บี ที เอส บางหว้า เอ็ม อาร์ ที บางหว้านะครับ ลูกค้าก็จะเยอะหน่อยนะครับนอกจากนี้คุณลุงยังมีเมนูอื่นๆนะครับ มีข้าวผัด แบบโบราณนะครับแล้วก็มี หมูกระเทียมไก่กระเทียมมีสุกี้ มีเมนูเนื้อด้วยนะครับใครทานเนื้อก็มีนะครับ แล้วก็มีพวกต้มยำ ผัดซีอิ๊วราดหน้านะครับ มีหลายเมนูมาเลือกสั่งรับทานได้นะครับ คุณลุงเปิดร้าน เก้านาฬิกานะครับ ถึงประมาณเที่ยงหรือบ่าย แล้วแต่อาหารจะหมดนะครับ สถานที่ตั้งร้านอยู่ตรงทางเดิน ลงมาจาก บี ที เอส บางหว้า เอ็ม อาร์ ที บางหว้านะครับ ฝั่งถนนเพชรเกษมที่จะมุ่งหน้าไปบางแคนะครับ ก็คืออยู่ฝั่งเดียวกับคอนโดสุภาลัยนั่นเองนะครับ